สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนการแต่งประโยคคำถามภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานเลยหรือพื้นฐานน้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ประโยคคำถามที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ก็จะมี 3 แบบง่ายๆก็คือ yes or no questions alternative questions และ WH questions Yes or no questions คือคำถามที่มีคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ยกตัวอย่างเช่น คุณชอบฉันใช่หรือไม่ ภาษาวัยรุ่นก็อาจจะเป็นคุณชอบฉันใช่ไหม คุณชอบฉันใช่หรือเปล่า คุณชอบฉันใช่ปะ เวลาที่เราตอบเราก็จะตอบได้แค่สองแบบก็คือ ชอบหรือไม่ชอบ ตัวอย่างคำถามแบบอื่นๆก็มี คิดถึงปะ ก็จะตอบได้ว่าคิดถึงหรือไม่คิดถึง กินข้าวหรือยัง กินแล้วหรือยังไม่กิน ได้ไปโรงเรียนหรือเปล่า ได้ไปหรือไม่ได้ไป และตัวอย่างสุดท้าย อยากกินไอติมไหม อยากกินหรือไม่อยากกิน วิธีแต่งประโยคของคำถามแนวๆนี้นะคะ ก็จะมี 2 แบบคือ 1. ถ้ามันมีกริยาช่วยในประโยค กริยาช่วยที่ว่าก็คือ verb to be ก็จะมี is, am, are, was และ were verb to be มันจะมีความหมายว่าเป็น อยู่ หรือคือ is, am, are ใช้ในปัจจุบัน is เนี่ยจะใช้กับประธานที่เป็นคนคนเดียว ส่วน am ใช้กับ I เสมอ และ are ใช้กับประธานที่มีหลายคน ส่วน was และ were ใช้ในอดีต was จะใช้กับ I หรือประธานคนเดียว และ were จะใช้กับประธานหลายคน ต่อไปเป็น verb to have ที่ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 verb to have ก็จะมี have, has และ had นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิป verb to be หรือ verb to have เป็นการประกอบกันไปได้นะคะ กริยาช่วยกลุ่มสุดท้ายก็คือ modal verbs ก็จะมี can, could ที่แปลว่า สามารถ will, would แปลว่า จะ shall, should แปลว่า ควรจะ may, might แปลว่า อาจจะ และ must แปลว่า ต้อง มาดูตัวอย่างคำถามกัน ถ้าเราจะถามว่า คุณเป็นครูใช่หรือไม่ วิธีแต่งเป็นประโยคภาษาอังกฤษก็เริ่มจาก เก็บคำว่าใช่หรือไม่ ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่เปล่า แยกเอาไว้ในใจ แล้วมาลองดูคำที่เหลือทีละตัวกัน คุณ ภาษาอังกฤษก็คือ you เป็น คือ are และครู คือ a teacher เห็นคำว่า are ขีดเส้นใต้สีแดงๆไหมคะ are อยู่ในตารางกริยาช่วยหน้าเมื่อกี้เลย พอเราเจอกริยาช่วยปุ๊บ เราก็ต้องย้ายกริยาช่วยตัวเนี้ยไปอยู่ข้างหน้าประโยคค่ะ เราก็จะได้ประโยคคำถามออกมาแล้วว่า Are you a teacher? ประโยคคำถามแบบนี้เราจะออกเสียงท้ายประโยคเป็นเสียงสูงนะคะ และที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเครื่องหมาย question mark เราต้องใส่ท้ายประโยคคำถามเสมอเลย มาดูอีกตัวอย่างกัน คุณจะไปโรงเรียนไหม เจอคำถามแบบนี้ เราแยกคำว่าไหมไว้ในใจ คุณภาษาอังกฤษคือ you จะคือ will ไปโรงเรียนคือ go to school เหมือนเดิมค่ะ เจอคำว่า will ที่อยู่ในตาราง เราก็แค่ย้าย will มาอยู่ข้างหน้า คำถามก็จะเป็น Will you go to school? คุณจะไปโรงเรียนไหม มาดูแบบที่สองกันบ้าง ถ้ากรณีที่ไม่มีกริยาช่วยในประโยค ตัวอย่างเช่น คุณชอบฉันหรือเปล่า เริ่มแรกเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แยกคำว่าหรือเปล่าไว้ในใจ คุณภาษาอังกฤษคือ you ชอบคือ like และฉันคือ me จะเห็นว่าไม่มีกริยาช่วยที่อยู่ในตารางเลย เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราก็จะใช้ verb to do เข้ามาช่วยค่ะ verb to do ก็จะมี do does และ did do กับ does ใช้ในปัจจุบันทั่วๆไป ส่วน did ใช้ในอดีต do เราจะใช้กับ I หรือ you หรือประธานหลายๆคน ส่วน does จะใช้กับประธานที่เป็นคนเดียว ทีนี้เราก็กลับมาที่ประโยคของเรา จะเห็นว่าประโยคนี้ประธานเป็น you เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ do มาช่วย เราเอา do มาใส่ข้างหน้าประโยคได้เลยค่ะ ประโยคคำถามก็จะกลายเป็น Do you like me? คุณชอบฉันหรือเปล่า มาดูอีกตัวอย่างกัน คุณอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่า เก็บคำว่าหรือเปล่าไว้ในใจ คุณก็คือ you อาศัยอยู่คือ live และที่นี่ก็คือ here ไม่มีกริยาช่วยในตารางเลย เพราะฉะนั้น you เป็นประธาน เราก็ต้องใช้ do เข้ามาช่วย ประโยคคำถามก็จะเป็น Do you live here?
ต่อไปเป็นประโยคคำถาม alternative questions คือคำถามที่มีตัวเลือก เลือกระหว่างอย่างหนึ่งกับอีกอย่างหนึ่ง เช่น คุณอยากกินขนมหรือผลไม้ คุณชอบฉันหรือเขา คุณเป็นทหารหรือตำรวจ คุณอยากไปเที่ยวภูเขาหรือทะเล มาดูตัวอย่างกัน ถ้าจะถามว่าคุณเป็นครูหรือพยาบาล ก็ทำเหมือนกับ yes no question เลย แต่แค่ไม่มีคำว่าใช่หรือเปล่าเท่านั้นเอง คุณก็คือ you เป็น are ครู a teacher หรือ or พยาบาล a nurse เจอคำว่า are อีกแล้ว เราก็ต้องย้ายคำว่า are ไปอยู่ข้างหน้า กลายเป็น Are you a teacher or a nurse? อีกตัวอย่างก็คือ คุณชอบไอศกรีมหรือขนม คุณคือ you ชอบ like ice cream ice cream หรือ or ขนม sweets ประโยคนี้ไม่มีกริยาช่วยใดๆเลย และ you เป็นประธาน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ do เข้ามาช่วย กลายเป็น Do you like ice cream or sweets? มาถึงประโยคคำถามแบบสุดท้าย Wh questions ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย wh What อะไร Where ที่ไหน When เมื่อไหร่ Why ทำไม Who ใคร Whose ของใคร Which อันไหน และ how อย่างไร ประโยคคำถาม Wh questions จะมีสองแบบคือ แบบแรกมีประธานในประโยค เราก็จะแต่งคล้ายๆกับประโยคคำถามแบบอื่นๆ ตัวอย่างเช่น คุณคือใคร คุณเป็นประธานของประโยค ภาษาอังกฤษก็คือ you คือ เท่ากับ are ใคร ก็คือ who เจอคำว่า are อีกแล้ว เราก็ย้าย are ไปอยู่ข้างหน้า แต่ประโยคแบบนี้มันพิเศษตรงที่มันต้องขึ้นด้วย wh ถูกไหม เราก็แค่ย้าย wh ไปอยู่ข้างหน้าสุด ประโยคคำถาม คุณคือใคร ก็จะได้เป็น Who are you? ประโยคคำถามแบบนี้เราจะลงเสียงต่ำท้ายประโยคนะ อีกตัวอย่างหนึ่ง คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ประธานคือคุณ ภาษาอังกฤษก็คือ you อาศัยอยู่ คือ live ที่ไหน คือ where ประโยคนี้ไม่มีกริยาช่วยเลย และประธานเป็น you ก็เลยต้องใช้ do เข้ามาช่วย เราเติม do เข้าไปข้างหน้าก่อน แล้วค่อยย้าย WH มาอยู่ข้างหน้าสุด เพราะว่าเป็น Wh questions ประโยคคำถามที่ได้ก็จะเป็น Where do you live? มาดูแบบที่ไม่มีประธานในประโยคกันบ้าง ตัวอย่างเช่น ใครชนะการแข่งขัน จะเห็นว่าประโยคนี้ไม่มีประธานเลย เพราะเป็นใครก็ไม่รู้ ประโยคคำถามแบบนี้ง่ายที่สุด เพราะเราสามารถแปลตรงตัวได้เลย ขอแค่ขึ้นต้นด้วย WH ก็พอ ใครคือ who ชนะคือ won won เป็นกริยาช่องที่สองหรืออดีตของคำว่า win ที่เราใช้กริยาช่องที่สองก็เพราะว่ามันเป็นอดีตเกิดขึ้นไปแล้ว ส่วนคำว่าการแข่งขัน ภาษาอังกฤษก็คือ the competition ประโยคนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เพราะว่ามี WH ขึ้นต้น คำถามของประโยคนี้ก็จะได้เป็น Who won the competition? แล้วเราก็มาถึงตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้แล้ว อะไรเกิดขึ้น หรืออาจจะพูดได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีประธานหรือผู้กระทำในประโยคเลย เราก็แปลตรงๆตัวได้เลยว่า อะไร เท่ากับ what เกิดขึ้น เท่ากับ happened เติม ed เข้าไปด้วยให้เป็นกริยาช่องที่สองเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วเป็นอดีต คำถามของเราก็จะได้เป็น What happened? เกิดอะไรขึ้น วันนี้เราก็แต่งประโยคคำถามไปได้ถึง 10 ประโยคเลยทีเดียว หากนักเรียนมีข้อสงสัย สามารถพิมพ์คำถามไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลย ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ